คลิปที่ 3 นี้นะคะ ก็จะเป็นการสอนการเปลี่ยนความละเอียดจุดภาพนะคะ หรือว่าจะเรียกกันว่า Resampling นะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการแปลงระบบพิกัดหรือว่า Reprojection นะคะ แล้วก็จะมีการ mask ขอบเขตนะคะ ที่เราได้เลือกทำพื้นที่การศึกษาไว้ในครั้งนี้ด้วยนะคะ โดยเราจะมาทำความรู้จักเบื้องต้นของวิธีการแปลงความละเอียดจุดภาพกันก่อนเลยค่ะ การเปลี่ยนความละเอียดจุดภาพหรือว่า Resampling นะคะ ก็คือการเปลี่ยนความละเอียดจุดภาพ เป็นการปรับแก้ขนาดจุดภาพหรือว่า pixel size นะคะ ให้มีขนาดจุดภาพต่อหน่วยพื้นที่ที่เท่ากัน เพื่อที่จะได้สามารถรวมหลายแถบหรือว่าความถี่เข้าด้วยกันได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น ข้อมูลดาวเทียม Sentinel-2 นะคะ ที่มีความละเอียดจุดภาพแตกต่างกันได้ถึง 10 20 แล้วก็ 60 เมตรด้วยกันค่ะ โดย ดำเนินการเปลี่ยนแปลง ความละเอียดจุดภาพให้มีความละเอียดเท่ากัน หรือว่าให้ความละเอียดจุดภาพที่เท่ากับความละเอียดจุดภาพของแถบความถี่ ใดแล้วก็ความถี่หนึ่งนะคะ โดยเราจะมาดูความแตกต่างของภาพ Sentinel-2 กันเลยค่ะ นี่นะคะเราจะมาดูความแตกต่างความละเอียดจุดภาพนะคะ ของแบรนด์ที่ 1 นะคะ โดยมีความละเอียด ที่ 60 เมตรนะคะ ซึ่งมีความละเอียดที่ค่อนข้างหยาบนะคะ เนื่องจากว่าการที่เรามองเห็นจากภาพมีความสูงถึง 60 เมตรด้วยกันนะคะ แล้วก็ภาพที่ 2 ก็จะเป็นแบรนด์ที่ 2 นะคะ โดยมีความละเอียดจุดภาพเท่ากับ 10 เมตรนะคะ ซึ่งมีความละเอียดที่มากกว่าตัวแบรนด์ที่ 1 เลยนะคะ การแปลงระบบพิกัดหรือว่าจะเรียกกันว่า reprojection นะคะ ก็คือคำสั่งของการเปลี่ยนระบบพิกัด เป็นการเปลี่ยนจากระบบพิกัด projection เนี่ย ซึ่งเป็นอีกระบบพิกัดหนึ่งไปยังอีกระบบพิกัดหนึ่งให้กับดาวเทียมตามความต้องการของผู้ใช้งานค่ะ เดี๋ยวเราจะมีวิธีแล้วก็ขั้นตอนการทำได้ดังนี้เลยค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราจะทำการกาของตัวภาพ 1C ออกไปก่อนเลยนะคะ โดยเราจะใช้เป็นภาพ 2A เนื่องจากว่าภาพ 2A มันได้ผ่านกระบวนการการประมวลผลมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีความเสถียรภาพมากกว่าตัวภาพของตัว 1C นะคะทำไมเราถึงไม่ใช้ภาพตัว 1C เนื่องจากว่ามันอาจจะใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างนานหน่อยนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพที่น้อยกว่าภาพ 2A ค่ะ โดยเราจะเลือกใช้เป็นภาพ 2A นี้นะคะ ก่อนที่เราจะมาทำขั้นตอนของตัว Resampling นะคะ เราจะมาดู ตัว raster size ของใน band ของตัว subset 2A นะคะ ก็จะเป็นตัว band 1 แล้วก็ตัว band 2 นะคะ โดยเราไปที่ band 1 แล้วก็คลิกไปตรงที่ property นะคะ แล้วก็ไปตรง band 2 แล้วก็ property เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่า raster size ของตัวแรก band 1 กับ band 2 เนี่ยจะมีขนาดที่ไม่เท่ากันนะคะ โดยเราจะมาทำขั้นตอนทั้งสองนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้ทั้งสอง band มีค่าเท่ากันค่ะ ตอนต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มทำการตัว resampling นะคะ โดยเราจะไปตรงที่ raster นะคะ คลิกไปตรงที่ raster ค่ะ แล้วก็เลือกเป็น geometric แล้วก็หาคำว่า real resampling นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเลือกเป็นตัว subset ที่ 4 เป็นตัว 2A ที่เราได้เลือกใช้นะคะ หลังจากนั้นเราก็มาทำการแก้ไขชื่อ name ของเรานะคะ เป็นตัว resample อย่างเดียวนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาคลิกตรง resampling parameter นะคะ เพื่อที่จะเลือกเป็นตัว band ที่ 2 นะคะ และ band 2 นี้นะคะ ก็มีความละเอียดจุดภาพอยู่ที่ 10 เมตรด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็คลิก run ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้รันข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเห็นตัวของ resample ที่เราได้ทำการ resampling เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการผสมสีเท็จเหมือนเดิมเลยค่ะ โดยไปที่ตัว resample นะคะ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ Open RGB Image Window นะคะ แล้วก็เลือกเป็นผสมสีเท็จนะคะ จะเห็นได้ว่ามีตัวของการผสมสีเนี่ยมากขึ้นให้เลือกถึง 10 ตัวด้วยกันเลยนะคะ แต่เราจะเลือกเป็นตัวผสมสีเท็จเหมือนเดิมนะคะชัดเจน หลังจากนั้นก็คลิกโอเคได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นภาพที่เราได้ผสมสีออกมาแล้วนะคะ สามารถเปรียบเทียบดูกันได้นะคะ จะเห็นได้ว่าภาพที่เราได้ทำการ resampling เรียบร้อยแล้ว จะมีความที่สีสดมากขึ้น แล้วก็มีความชัดเจนมากกว่า ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำการดูตัว raster size ใน band ของตัว resample นะคะ โดยเราจะไปที่ band 1 นะคะ แล้วก็คลิกไปตรง property เลยนะคะ จากนั้นนะคะทำ band 2 เหมือนกันค่ะ คลิกไปตรง property หลังจากนั้นนะคะเราจะเห็นได้ว่าตัว raster size ทั้งคู่นะคะ ทั้ง band 1 แล้วก็ band 2 มีค่าที่เท่ากันแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็ close ได้เลยค่ะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำในขั้นตอนของการ reprojection ค่ะ โดยเราจะใช้เป็นภาพตัว resample ต่อเลยนะคะ โดยเราจะไปตรงที่ raster ค่ะ จากนั้นนะคะเลือกเป็น geometric นะคะ แล้วก็เป็น reprojection เมื่อขึ้นหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูตรง parameter นะคะ เลือกเป็นตัว resample จากนั้นก็ทำการตั้งชื่อเป็น resample reprojection นะคะ จากนั้นก็ไปอีกแท็บหนึ่งนะคะ ทำการเลือกข้อมูลดังนี้เลยค่ะ แล้วก็กดคลิก run ได้เลยค่ะ จากนั้นก็รอทำการประมวลผลนะคะ หลังจากทำการประมวลผลเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นไฟล์ของตัว Resample Reprojection ของเรานะคะทำการผสมสีเท็จเหมือนเดิมเลยค่ะ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ Open RGB นะคะ เลือกเป็นผสมสีเท็จค่ะ แบบภาพคู่นะคะ เมื่อเราได้ภาพตรงที่เราได้ทำการ reprojection เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กาของตัว resample ออกไปได้เลยค่ะ เนื่องจากว่าเราจะใช้ภาพที่ได้ทำการเปลี่ยนแปลงของระบบพิกัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำขั้นตอนของการ mask นะคะ โดยเราจะทำการเปิดของตัวพื้นที่ที่เราศึกษาหลังจากนั้นนะคะ ก็ไปตรงที่ mask แล้วก็เลือกเป็น land mask นะคะ จากนั้นนะคะก็เลือกเป็นตัว resample reprojection นะคะ เป็นภาพนี้เนาะ แล้วก็ทำการตั้งชื่อนะคะ เป็น resample reprojection แล้วก็ตามด้วย MSK หรือว่า mask นะคะ จากนั้นนะคะหน้านี้นะคะตัว processing parameter นะคะทำการเลือกที่อยู่ของ bands ทั้งหมด 12 bands นะคะ แล้วก็เลือกเป็น use vector as mask นะคะ แล้วก็ทำการเลือกขอบเขตของเราได้เลยค่ะ แล้วคลิก run ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็รอทำการประมวลผลนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คลิก close ได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตัว resample reprojection ที่ได้ทำการ mask เรียบร้อยแล้วนะคะทำการคลิกเพื่อที่จะ open OJB image นะคะ เลือกเป็นผสมสีเท็จเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คลิกโอเคค่ะ นะคะก็จะแสดงเป็นขอบเขตที่เราได้เลือกทำการ mask นะคะทำการเปิดแบบภาพคู่นะคะ แล้วก็ดูความแตกต่างได้เลยค่ะ ภาพซ้ายมือนะคะก็จะเป็นรูปภาพแบบเต็มนะที่เรายังไม่ได้ทำการตัดขอบเขตพื้นที่ของเราด้วยวิธีการ mask แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราได้ทำการศึกษาแล้วก็ทำการ mask เรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถเปิดปิดชั้นข้อมูลตรงตัว Layer Manager ได้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อในคลิปที่ 4 กันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ